Club Friday วันศุกร์มาแล้วนะคะ 1-15 สิงหาปี 2567 นี้นะคะ คนวันศุกร์ 15 วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้นะคะ จะมีความมั่นอกมั่นใจ เป็นนักรบ เป็นนักสู้ เป็นนักเก่ง ในใจอ่ะ ตัวเองอยากโชว์ความสามารถเว้ย วันศุกร์นะ แต่รู้สึกไม่มั่นใจ อันนี้พี่ฝนบอกเลยว่า ความเป็นนักสู้ของเราอ่ะมันมีอยู่ในตัวเป็นเรื่องดี ใน 15 วันนี้ แต่ให้ระวังเรื่องการใช้คำพูด เท่านั้น แล้วก็ตัดสินใจอะไรอ่ะ หาอย่าเพิ่งพัวพะ หาที่ปรึกษา หรือการมีการคิด ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างให้ดีก่อน แล้วค่อยผลิตคำพูดออกไป นึกออกป่ะ ระวังด้วยนะคะ ทั้งครอบครัวและที่ทำงาน มาถึงละงานนะคะ การงานอาชีพช่วงนี้ มันจะมีงานแบบอยู่ดีๆ โดนโบยมาให้คุณทำ โบยนู่นโบยนี่มาให้คุณทำ แล้วคุณทำได้ด้วย ประเด็นคือ คุณจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องฉัน ทำไมต้องกรูนึกออกไหม แต่งานดังกล่าวอ่ะมันเป็นการแสดงศักยภาพทางด้าน วุฒิภาวะ ที่คุณเผชิญอยู่ มันจะทำให้คุณก้าวกระโดดในเรื่องของมันก็แค่นี้เองอ่ะนึกออกไหม แต่แวบแรกที่คุณรู้สึกภายใน 15 วันนี้จะรู้สึกว่า กูอีกแล้วอ่ะนึกออกว่า CC ถึงกูทางอีเมลอะไรอย่างเงี้ยหรือ ในไลน์กลุ่มก็จะแอดถึงชื่อคุณ ทำเถอะค่ะถ้ามันไม่มีอะไรเสียหาย บางทีคนเราก็ต้องมีน้ำใจกันบ้าง มาถึงเจ้าของกิจการล่ะ พี่ฝนวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้าง โยกตัวเองเข้าไปในโลกของออนไลน์ ถึงแม้ว่าเจ้าของกิจการนะคะ ยังดูแบบเป็นร้านเล็ก คุณอย่าเพิ่งคิดเล็ก ไอ้คิดอะไรวะ คิดว่าตัวเองน้อยอ่ะ คิดว่าตัวเองตัวเล็กก็ไม่สู้ใครตัวเล็ก ไม่ค่ะ อย่าดูถูกเงินนะคะ คอมมิชชั่นอะไรต่างๆ รายได้อาจจะน้อยลง น้อยลงแต่จำนวนมากขึ้น มันก็จะทำให้เป็นก้อนใหญ่ได้เช่นกันนะคะ ในโลกของออนไลน์ค่อนข้างจะดี อย่าคิดว่า เงินก้อนเล็กก้อนน้อยอ่ะ คืออย่าด้อยค่า หรือจะไปวัดของที่มูลค่า ค่อยๆสะสมไปจะดีกว่านะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้การเงินเนี่ย มันจะมีเกณฑ์การใช้เงินแบบ ใช้เงินตามอารมณ์ อย่าเอฟของอะไรที่มันไม่จำเป็น ไม่ใช่แบบว่าพอแบบ8/8แล้วหนูต้องสู้มันนึกออกป่ะหนูจะไปสู้แล้วไม่ได้ใช้มันก็เกลื่อนเต็มบ้านรังเกิดนึกถึงสิ่งแวดล้อมด้วย ก่อนนึกถึงสิ่งแวดล้อมโลกเอาสิ่งแวดล้อมในบ้านก่อนมันรกหรือเปล่าถ้ามันไม่จำเป็นก็หยุดก่อนนะคะ เรื่องการใช้เงินอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจแต่ยังใช้อยู่หรือเปล่าในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยระวังการใช้เงินแบบนี้ด้วยนะคะ มาถึงสุขภาพคุณพ่อคุณแม่ท่านที่เกิดวันศุกร์แล้วคุณพ่อคุณแม่ของคนที่เกิดวันศุกร์บอกก่อนอันนี้เป็นภาพรวมนะคะให้ระวังเรื่องการอาการป่วยตามวัย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อร่างกายนะคะข้อ1ข้อ2ระวังเรื่องเกี่ยวกับไวรัส เช่นอากาศมันชื้นเนาะเข้าฤดูฝนอย่างเต็มละ ก็ข้อที่ อยากให้ระวังนอกจากเชื้อไวรัสก็คือหวัด ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือยังคุณพ่อคุณแม่นะคะตัวคุณด้วยเช่นกัน คุณพ่อคุณแม่ได้ฉีด วัคซีนป้องกันโรคปอดหรือยังดูแลให้ดีนะเจ้าคะ มาถึงค่ะคู่ครองคนรักของคนที่เกิดวันศุกร์สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ย คนวันศุกร์ขาช่วงเนี้ย เหมือนแบบต่างคนต่างมี activity มีกิจการมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นต้องแยกกันไปทำถ้าไม่คิดอะไรมากถือว่าโอเค แต่ถ้าคุณคิดหรือได้กลิ่นอะไรมันไม่ค่อยโอเคคุณสอบถามกันซะให้จบพี่ฝนก็พูดง่ายไปนึกออกปะ ไม่ได้พูดง่ายเว้ย ถ้ามันพูดรุนแรงเหมือนที่คู่โดยทั่วไปเขาใช้กันแล้วมันไม่เกิดผลดีอ่ะ เราก็ไม่ต้องใช้ปะเราก็คุยกันดีๆก็ได้ พยายามเรียบเรียงให้ดีนะคะคุยกันด้วย บางทีเราจะแบบแล้วทำไมอันนั้นขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำมาอย่างเงี้ยไม่ต้องเล่นโน้ตหรอกเธอก็พูดกันภาษาดีๆเนี่ยแหละแต่ให้คุณเลยอารมณ์นั้นไปก่อนไม่ใช่ซวบกันเฉพาะช่วงที่แบบของมันขึ้น ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ด้วยนะคะ มาถึงคนโสดเป็นอย่างไรบ้างคนโสดที่เกิดวันศุกร์นะคะอุ๊ยเธอวันนี้เธอเป็นผู้เลือกหรือเปล่าจะมีคนเข้ามาทั้งที่มาเจอแล้วแล้วก็เจอใน กำลังจะมาเจอเว้ยอุ๊ยวันนี้เราเป็นผู้เลือกใช่ไหมพี่ฝนใช่ค่ะเราจะเลือกใครดีเลือกตัวเองค่ะรักตัวเองให้เป็นก่อน รักตัวเองให้เป็นก่อนตีความคำว่ารักตัวเองให้เป็นโดยไม่ต้องว่า ฉันรอให้เขามารักฉันฉันถึงรักตัวเองไม่ใช่บางทีเราต้องการให้เขาสนองความหวังของเราต่างหาก แนะนำนะคะพยายามใช้เหตุผลในเรื่องของความรักมากกว่าใช้อารมณ์ แล้วก็อย่าโอนเงิน ที่สำคัญอย่าโอนเงิน โดยเฉพาะตอนนี้มี บอกว่าขอยืมก่อนสะดุดเรื่องเงิน มึงไม่รักกูแล้วแหละถ้ามีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินน่ะลองคิดดีๆนะคะคนโสดที่เกิดวันศุกร์มาถึงสุขภาพละสุขภาพคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เธอคะช่วงนี้ไม่รู้ตื่นเช้าหรือนอนน้อย นอนน้อยนอนน้อยแปลว่าอะไร ก็เลือดหนืด อ่อนเพลียต้องระวังแล้วก็อย่ากลั้นอุจจาระปัสสาวะ นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ถ้ารู้สึกปวดหัวไมเกรนขึ้นหรือปวดตัว ผ่อนคลายก่อนนะคะบางทีเราไปเค้นอยู่กับหน้าที่ปัจจุบันเราจนแบบต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้เค้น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 น่ะร่างกายฐานร่างกายบอกเลยว่าพัง มาอยู่กับลมหายใจวันหนึ่งประมาณสัก15นาทีจะทำให้รู้สึกเบาบางมากขึ้นขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆงามเกิดขึ้นใน15วันนี้และตลอดไปนะคะ